เรียกว่าโลกสีชมพูหวานสุดๆไปเลยสำหรับคู่รักต่างวัยอย่างนักแสดงหนุ่มจิตอาสา ไทด์ เอกพันธ์ บรรลือฤทธิ์และนางเอกสาวหน้าหวานทับทิม อัญรินทร์ ธีราธนันพัฒน์ที่ในเวลานี้คบหาดูใจกันมานานกว่า สองถึงสาม ปีแล้วซึ่งทั้งคู่ก็ควงคู่กันมาเปิดใจในรายการ Today Show ทางช่อง สาม ที่มีต๋อยไตรภพ ลิมปพัทธ์รับหน้าที่พิธีกร ซึ่งในช่วงหนึ่งของรายการอาต๋อยถามถึงเรื่องที่ไทยกลัวการฉีดยามาก แต่สุดท้ายมีทับทิมอยู่เป็นกำลังใจในการฉีดวัคซีนโควิด จนกลายเป็นจุดเริ่มต้นความรักโดยทับทิมเล่าว่าช่วงโควิดทุกคนต้องฉีดวัคซีนกัน และจะมีทางมูลนิธิร่วมกตัญญูมีให้ฉีดวัคซีนให้กับพี่ๆอาสาเพื่อป้องกันเพราะต้องลงพื้นที่ตลอดแล้ววันนั้นพี่ไทยต้องฉีดวัคซีน แต่พี่ไทยบอกว่าพี่กลัวจังเลย ไม่กล้าฉีดทำไงดีก็พยายามโน้มน้าวว่าพี่ฉีดเถอะ เขาฉีดกันหมดไม่ใช่แค่พี่ฉีดคนเดียวแต่พี่ไทยก็ไม่กล้าทับทิมเลยบอกว่าไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวทับทิมอยู่เป็นเพื่อนเพราะในวันนั้นมีโอกาสไปเจอพี่ไทยพอดีเพราะจะเอาของไปส่งให้ จากนั้นไทยเล่าว่าตอนแรกก็ยังไม่ยอมฉีดเขามาให้กำลังใจ จับมือบอกพี่ไทยว่าฉีดนะตอนนั้นแม่ผมไม่สบายด้วยอยู่โรงพยาบาลคำหนึ่งเขาบอกว่าถ้าพี่ไม่ฉีดพี่ไม่ได้เข้าไปหาคุณแม่นะก็มาโน้มน้าวผมรู้สึกการจับมือมันอบอุ่นมีพลังเลยยอมที่จะฉีดตอนฉีดจับมือเขาแน่นร้องเป็นหอมาเลย หัวเราะเข็มที่สองบอกเขาเขาก็มาอีกผมก็บอกกลัวจริงๆเอาหัวซบเขาเขาก็เอามือลูบหลังผมมันมีความรู้สึกปาดขึ้นมามีความรู้สึกดีมากที่มานอนมาซบตรงนี้ความกล้าก็เกิดขึ้นมาเองผมก็ฉีดเข็มสองผ่านไปตอนนั้นก็เริ่มรู้สึกแล้วแต่ผมก็คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากนั้นอาต๋อยถามถึงเรื่องเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดทับทิมที่ไทยเอาไปให้ ซึ่งไทยเล่าว่าวันเกิดน้องตัดสินใจแล้วล่ะถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้มันอึดอัดถ้ามันเป็นไปไม่ได้ก็จะจบไม่ต้องคิดเอาเค้กไปให้วันเกิดน้องที่บ้าน วางเค้กอวยพรวันเกิดเสร็จก็ตัดสินใจบอกจุ๊บหน้าผากบอกว่าพี่ขอเป็นแฟนได้ไหม จากนั้นทับทิมเล่าว่าก่อนที่จะถึงวันนี้ก็คุยบ่อยขึ้นนานขึ้นมาสักระยะหนึ่งก็เกือบปีได้ที่เป็นแบบนี้เราก็รู้สึกว่าเออทำไมคุยบ่อยจังเลยคุยนานขึ้นแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งก่อนที่เขาจะมาบอกสักสองถึงสามเดือนคุยเป็นชั่วโมงเลยคุยนานมากแต่ไม่พูดอะไรก็คิดว่าน่าจะไม่ปกติแล้ววะนะแต่พี่เขาไม่ยอมบอกอาต่อยถามว่าแล้วพอวันที่เขามาจุ๊บหน้าผากและบอกเราวันนั้นเป็นยังไง ทับทิมตอบไปยังไงทับทิมตอบว่า ก็ถามว่าแน่ใจเหรอ ก็คุยกันเพราะพี่ไทยไม่เคยพูดเองเลย หลังจากนั้นทับทิมเล่าต่อว่า หลังจากนั้นที่เราคุยกันตกลงกัน ทับทิมก็บอกพี่ไทยว่าอยากให้คุณพ่อคุณแม่ทราบ พี่เขาก็บอกว่าจะไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่เอง ทับทิมคิดเยอะมากคิดหนักด้วยวัยห่างกันอยากรู้ด้วยวัยพี่ไทยกับวัยของทับทิม เรายังคิดปลายทางเดียวกันหรือเปล่า สิ่งสำคัญเมื่อเรายังมีจุดมุ่งหมายปลายทางเดียวกัน ถึงแม้เราจะอายุต่างกันเราก็มีโอกาสจะไปต่อได้นั่นคือจุดแรกเริ่มที่ตัดสินใจ ทั้งหมดทั้งมวลด้วยนิสัยใจคอด้วยความดีเราเห็นกันมาตลอดอยู่แล้วเพราะเรารู้จักกันมานานเกือบ สิบห้า ปีและอีกอย่างหนึ่งที่ทับทิมตัดสินใจอีกเรื่องหนึ่งเรามานั่งคิดแล้วมันคิดหนักมากเลยนะแต่ด้วยความดีของเขาจุดมุ่งหมายปลายเดียวกันอีกแล้วเรารักเขาหรือเปล่าถ้าวันนั้นทับทิมปฏิเสธไปแล้วพี่ไทยหายไปจากชีวิตทับทิมเลยเราจะรู้สึกยังไงเกือบ สิบห้า ปีที่เรายังเห็นกันอยู่ตลอดถ้าวันหนึ่งเขาหายไปเราจะโอเคเหรอซึ่งทับทิมก็ได้คำตอบว่าทับทิมไม่อยากให้เขาหายไปจากชีวิตทับทิม ถามว่าคบหากันแล้วมีความสุขไหมไทยตอบว่าก็มีความสุขครับคืออายุเราห่างกันแต่ถ้าตรงไหนที่ผมไปแล้วมีความสุขที่มีน้องแล้วผมมีความสุขยอมรับว่ามีความสุขผมก็จะอยู่ตรงนั้นจะยึดเอาไว้เลยบั้นปลายชีวิตเราคือน้องคนนี้ในขณะที่ทับทิมตอบว่ามีความสุขค่ะ